นะ หวานๆนะ
รถไปนั่นเนี่ยผู้บา
แอดเทวดากำลัง
ต่อไปเป็นทัพยนต์
เอาขึ้นฐานในงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้าน
สอเดเตอร์สอเจริญสุข
หนองแค
เทพประธานพร
หนองแคน
น้องนับดาว
ตำบลเสาแห่
ผู้ศรี ปิยะสุขของฟ้า
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
วุฒิชัยเบิกฟ้า กำไรเงินเทพบุรพา นครเชียงคำ พระนาคปัก นะ เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวไปนั่ง
ขึ้นฐานเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่การตกแต่งบนฐาน
แอดเทวดา ชาลีเปา ว่า มันฟังกับฟังดับมันไปเสียหลังเป่า
มักผู้ใดมักชลิเปามักไก่น้อยหรือว่ามักแอด
อาการตลาดนี่ของแอดเทวดานี่บอสดนพี่น้องบอสดนนะครับสำหรับไทยนี่ใจเช่นเดียวกัน
การแต่ง
ทางคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านแจ้งมาได้กับทีเด้อว่าบังไฟที่ บ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้เสียค่าหางห้ามเอาขึ้นฐานมานี่นะ มันมีมาแล้วนะครับ
ไปที่เป่ากำลังขึ้นฐาน
พูดคุยเสวนาครับที่งานของแอดเทวดานะครับ
ตกแต่งฐาน
เพราะเช่นนี้ผมแจ้งนี่ให้เคลื่อนออกมาเลยนะครับ
ไปที่เป่ากำลังตกแต่ง หางไป
ชีวิตจะรุ่งต้องไม่ยุ่งกับแอดเทวดา พ่อเว้าเนาะ เพราะว่ามา ใจมหาชน
คนกำลัง เต็ม
ปีนี้ฮอตเหลือเกิน
กำลังส่งต่อขึ้นไปสอดต่อ
ปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง
และคือตกแต่ง
มหาชนะชัย
ของการตกแต่ง
แอดเทวดา โอ้1 นาทีท่าน1 นาที
โดมออนซ่อนดาครับมื้อนี้
สวัสดีครับ มันหมานนะ
ถ้าที่ลงผมจะกลับไปทันทีนะครับการตลาดรอบนอกเร็ว
มันมันนะ มันหมานนะ ทางขวดคือ370ไป400
ถ้าลอตเตอรี่ขยับออก เอาสิได้ไปขายลอตเตอรี่สนามต่อไปยุ แอดเทวดา ปีศาจหางจากปันหัวเมืองผลงานจะสดใสสาดซาหรือไทยทางฐานปลอดภัย จากนี้ เดิน ขึ้นสูง ลงซาซาลงใกล้ๆได้หลายๆผลงานแอดเทวดาจงโชคดี3 2 1 ไป
ที่นี่เลย
โยกออกเอ็นออก นะ ลากไปล่างไป ลากไปก่อน ล่างหนี เบิ่งว่าของไฟจะได้ย้อนหาเอามากไปสักไหนครับ จากบ้านหาง โหตามหา จะติดต่อ เขาจะเบาเขาไป เอาไปอีก เอามาไฟไหนย้อนกลับมาเอาแทนแน่นอนพี่น้อง ไฟแดง ทิศทางดีครับ องศาดีทิศทางดี ว่างหางกับเตาแห เป้าหมายการลง
นิดเดียว
บ้านต้นบ่อเฮีย ลอยคะแนนผ่านไป หางดี ด้านในกันที่สังหลังสังหลังเห็นน้ำกันเด้อนะครับสบายใจกันสบายใจ ดื้อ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  ขอบคุณครับตอนนี้
สบายใจ
270ผ่านไป เออ ความสนใจมากๆ ความสนใจมากๆ
บังไฟมันพัดไปเรื่อยเนี่ย เบิ้งที่หมวกแล้ว
เป็นรูปที่เห็นตัวใหญ่นะครับเด้อ
เป็นรูปที่เห็นตัวใหญ่นั่น
ให้ความสนใจมากๆตอนนี้กำลังได้300นะครับอีก70ไหวบ่ไหวเบิ่งเลยนะครับ อีก70ไหวบ่ไหว เบิ่งนะครับ ดูด้านเหนือควันเครื่องบินนี่ท่าน
สูสีมาก
ๆให้ความสนใจเด้อ ดูด้วยดูด้วย20ผ่านไป อีก50อีก50
ได้หมดทุกวิทุกคะแนนท่าน
30ผ่านไป ให้ความสนใจให้ความสนใจ ได้หอดบาดฟุ้ง หัวขาวๆจิกแจ้งจิกแจ้งครับ40ผ่านไป เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ เบิ่งนะครับเบิ่งนะครับ ตอนนี้ได้50เบิ่งน้ำกัน เอ้ยจะเป็นปีจากล่า60ผ่านไป สวยงาม
น่าจะพิจารณาครับ
ยังทำเวลาครับตามลงมา
ลงมา
เต้ ก็ดีมาก370ชัดเจนพี่น้องกินกันบ่ลงนะครับกินกันบ่ลง
370
ตอนมันลงมาอีก100 กว่า
เทวดา
ป่าขาวๆนวลๆนั่น
เทพไก่น้อย น้ำเทพไก่น้อย
ตามสายเขาแน่นอนนะครับ
แอดบังที่สอง
ยอดเยี่ยมจอเจริญสุข
เทพไก่น้อยครับ เทวดา
หมู่บ้านมีเท่าไหร่30นะ มันผ่านมายังบ่ คนช่วยใช่ไหม คนมันช่วย40ผ่านมา แล้วมีแต่แบบเขาที่เห็นเป่ากันเนี่ย ครับไอ้คุยว่า ทางการตลาด
แอดเทวดา
เทพประธานพร
มันย่างนั่งเลย
หาเก้าสิบ
แอด2มือนามเทพไก่น้อย ในนามเทพประธานพร
เทพประธานพร
เทพประธานพร มือนาม เทพไก่น้อย
แต่งให้ดีแต่งให้งาม
เทวดา
มาตรฐานของสร้างมาตรฐานของค่ายนี่พี่น้องแน่นอนนะครับสำหรับทีมงานของเทพประธานพร บอกพี่บอกน้อง
ขั้นตอนสุดท้ายของพี่เลี้ยง ต่อ
เสียงปกพวกผักชาติ การที่ไหน ได้กันหรือยังไง พูดคุยครับไอ้กล้ามไอ้เนี่ยนะครับ ขอบคุณ น้องสาวหลานะครับเจ้าของน้ำอ้อยสด หวานหอดหลอดสนมเอ้ย ยากก็เอาราคาเดียวด้วยครับ คือตัวเลขกลางนะครับ
แอดบังที่2
ขยับท่าน
65 400
ตะเวนตกฐานหลังฐานนะครับขยับท่านขยับ
365 400
ขยับได้ขยับขอลองครับขยับท่าน
แอด2
นะครับขยับพ่อขยับ น้องนับดาวขยับไปครับน้องนับดาว ไอ้ผมเชิญ ขึ้นสูง
แอดเทวดา2มือน้ำเทพไก่น้อย
เทพประธาน
เทพประทานในนามประเทศประธานพร
ผลงานทรงทุ่ง3 2 1ไป
ที่นี่เลย
เทพประทานพรบวกดิวเทวดา ข้อสู่ข้อโจดีเหลือเกินนะครับสำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับเทพประทานพร บวกดิวเทวดาบวกเอสเทวดาเอา
บังเนี่ยเป็น
มือน้ำเทพไก่น้อย มือน้ำเทพไก่น้อย
เขาบ่แม่นดิวล่างบ่มัน
เทพไก่น้อย
นี่ลำน้องจะได้เพิ่มประเทศ
เทพไก่น้อยล่าง
ถือว่าเยี่ยมยอดในการเดินทางนะครับพี่น้องถือว่าเยี่ยมยอดในการเดินทาง
ได้เพิ่ม
ล่างไปลูกล่างไป ล่างไปสวยๆล่างงามๆล่างไปแล้วก็หาหมองอยู่หมองเศร้า
แล้วเขาว่า
นอนดมนมตาเหลี่ยมแมบแมบอยู่เทิงผู้เด้อ
ใหม่ก็มอง
สุดยอดสุดยอด
องศาทิศทางนี่ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับพี่น้อง
หางเริ่ม
สปีดออกจากฐานดีเยี่ยมนะครับสปีดออกจากฐานดีเยี่ยม ล่างไปลูกล่างไปล่างสวยๆล่างงามๆ ถือว่าองศาดีนะครับพี่น้องถือว่าองศาดีเยี่ยมเลยครับ
องศาที่ตรงกันพนักงานของ
ลุ้นกันที่โชคที่หมานลุ้นกันที่ดวงหรือไม่นะครับ
แอดเทวดาโอ้
ลุ้นกันที่
เทพประธานพรครับ
เบาหรือเบานะครับพี่น้องเบิ่งกันลุ้นกันนะครับ
เบอร์เลข410ไปหา20นะ
เทพ ประธาน
หรืออาจจะหลายกว่านั้นนะครับ
ของแอดเทวดาสอง
เบาๆโอ้ยเบอร์
มือน้ำคือ
20 30 40หมดแล้วบาท
มือน้ำเทพไก่น้อย
400ผ่านไป อยู่ในป่านะครับเพื่อนเดียวครับ
สมกับลูกพี่มอบไว้
เสีย
ให้มาล่างบ้างนี่ให้อยู่
เบิ้ง ทางช่องของฝางโมดูนะครับ
สุดยอดสุดยอด
3 4 400 โอ้ย เป็นตะกาตัวนี้415โอ้ย
415หางเสียบ
พอดีมันเลย30นี่ประจำที่การเรียนต้องการเรื่องแล้ว
แอดเทวดาบังที่สาม
โอ้โหเป็นคนร้ายครับ
คำเล่า
ก็ต้องไปคิดอย่างหลายนะครับ
เอาขึ้นฐาน
แต่ว่าเห็นอาจารย์แอนออกสนามเลย
ด้านขวาของคุ้มควันเป็นหักศอกนะครับ
วันนี้ผู้ใดเบิ่งแอดต้องเป็นครับ
นี่แหละตีพี่มันเป็นใบเงินที่เลย
การแอดออกมาเองครับมันเนี่ย
ตีไม่มองเห็นด่าพระบ้านดาสินเลยกี ตีไม่คือ บ้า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  ตอดจะว่าจะใส่บังนี่เลยเนี่ย
แอดเทวดาบังที่สาม
กำไรเงิน
ในน้ำกำไรเงิน
ขอบคุณคุณชมพู่สมเนตรนะครับ
เมื่อน้ำ
คุณชมพู่
สร้างแอด
สมเนตร
สร้างไงเอง
ผู้ให้การสนับสนุนกับทีมงานของ กำไรเงินครับ อันหวังคุยกันแล้วหรอ ได้แล้วบอกแม่นอันนี้นะเอาผู้ใดจองกำไรเงินก็ได้ บอกนะป่าไม้หนองบัวแดงป่าไม้หนองบัวแดงแล้วจะตั้งทำนี่ละ กำลังงาม พนักสับอย่างพอสูงเพราะว่าสปอนเซอร์เบิดแล้ว สปอนเซอร์พนักสับเบิดแล้ว เปิดระบอ ตับ
มือน้ำ
370 400เชิญ
เลขทางฟอดของกำไรเงินวงเล็บแอดเทวดา370 400
เชิญเที่ยงนะครับ ขอบคุณเสียโจเมืองกบลนะครับ มอบปัจจัยค่าน้ำมันให้ตุ๊ตุ๊นะครับ ไปจบไว้มันเป็นกันครับ เอาพญายจ้าพญายจ้าพญายน้อ พญายบ้านบันน้องแก้มนะ หาตัวเป็นอาฐานเนี่ย
เทวดานะครับ บางนี่นะครับพี่น้องรองเท้าแตะนะแต่ว่ารองเท้าแตะออกใหม่อยู่เพราะว่าบ่ทันได้สิบปานใดผมสังเกตเบิ่งแล้ว มันแม่นคอนเวิร์ตอะเออคอนเวิร์ต
บ่มีดากให้ทาย
แกมโบแกมโบ
บ่มีดากให้ทายเด้อว่าต้องทายดาก
เป็นการสนับสนุนนะครับหน้าที่ของกำไรเงินครับ
ก็หาง
กำไรเงินเทวดา
ใช่ของสร้างแก๊ส บนกำลังเดียว ก็ต่อสร้าง
ทาง กินว่าน้อยนะครับติดไม้ติดมืออ่อนตอนหนึ่งแต้มกลับบ้านนะครับ ส่วนสมตอนกับเป็นกับเขาสั้นยอดเป็นกับแก้มสั้นเลิศนะครับ สมตอนเมืองสีภูมิ เนื้องัวน้อยจากพงกุล่านะครับ พี่น้อง ผู้โชคผู้หมาน อ่อนตอนแอนแต้นที่เป็นไข่บังไฟอยู่แถวบ้านนี่นะ
สร้างแก๊สกำลัง
อายไส้
ไป
น้องนุ่งนะครับเอาง่ายนะครับไอ้นี่ ว่าจะเจ้าภาพพร้อมไปให้คิวบ่ค่อยยากนะครับ คิวแรกคิวสองสบายมากคิวสุดท้ายก็บ่ใช่ปัญหานะครับ ไปหากินข้าวกินน้ำเถอะละโต๊ะ ไปใส่ก็กินได้เบิดนั่นแหละ
เทวดาเทวดา กำลังถอย
ขึ้นสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปที่งานกำไรเงิน จงโชคดี3 2 1 ไป เนียบมากๆ องศาดีทิศทางงาม โยกออกเบียนออก สมตาสมลือ กำไรเทวดา ล้างไปก่อน ล้างให้สะอาด หัวไฟเยี่ยม สมบูรณ์ทุกอย่าง ถือว่าองศาและทิศทางดีนะครับสำหรับทีมงานของ แอดเทวดาหรือว่าในนามของกำไลเงินนะครับ
เบิ่งแอดเทวดาอยู่บนฟ้า เบิ่งกรรมการ
เอาบางๆ ครับ สูงครับ สูง สูง เลข 430 หา 440 ครับ
440 เอ้า 445
กำลังได้ 300 ไปสองกอนะ ตามลงมา เด้อ 425
425
ว่าพอดีพอดีเลย บ่ขาดบ่เกิน
แอดเทวดาบั้งที่ 3